ในสิบ พลทหารที่รักร่วมชีวิต ทุกท่าน วันนี้ก็เป็นอีกวันหนึ่ง ที่ผู้พัน มีโอกาสมาดูการตรวจสภาพความพร้อมรบ ของหน่วยที่ผู้พันเชื่อว่าดีที่สุดหน่วยหนึ่งของกองทัพบกไทย มีเวลาซ้อม มีเวลาเตรียมการ ในการตรวจสภาพเพียงวันเดียว ทำได้ อยู่ในระดับที่ น่าพอใจ ขอขอบใจมาณที่นี้ด้วย หลังจากนี้ จะเป็นกิจกรรมการเดินทางไกล ในเวลากลางคืนร่วมกัน ทั้งกองพัน ผู้พันขอฝากไว้ ในเรื่องวินัย การใช้แสง การใช้เสียง การใช้ความเร็ว ระยะต่อต่างๆขอให้เป็นระเบียบ ขอให้เรียบร้อย ขอให้ผู้ขับส่วน ในทุกๆส่วน เข้าไปตรวจตา เข้าไปดู เป็นโอกาสไม่มากนัก ที่จะมีโอกาสได้เดินทางไกลในเวลากลางคืนแบบนี้ เพราะฉะนั้น พยายามเอาประสบการณ์ที่กำลังจะเกิดขึ้น โดยเฉพาะยิ่งทหารใหม่ นำมาใช้ สำรวจความพร้อมของตัวเองตั้งแต่ศีรษะ จนจดเท้า ตั้งแต่แผนบรรทุกในหลัง เราเป็นทหารราบ มีอะไรที่มันไม่ดี ผูกรัดมัดตึงไม่ดีถุงเท้าไม่ดี มันก็จะก่อให้เกิดอาการกัด รองเท้ากัดเท้าได้ หมวกไม่ดีเดินไปก็จะหลุด ทหารใหม่ เป็นประสบการณ์ที่ จะต้องนำติดตัวไปและนำกลับมาปรับแก้ไขด้วย ส่วน ทหารเก่า ในสิบ นายทหาร คงผ่านประสบการณ์ต่างๆมามากพอสมควรแล้ว หลังจากนี้ เดี๋ยวจะให้ไปเตรียมการด้านธุรการ และเดี๋ยวจะเชิญผู้บังคับส่วนแต่ละส่วน มาฟังคำสั่งเตือนจากนายทหารยุทธการ เชิญ
เอา ตรงหน้าระวัง วัทยา อุด เรียบ เอา